นี่ก็จะเป็นมิ่งมหามงคลไซส์ตั้งแม่นะคะ
มิ่งมหามงคลอันนี้ครูปล่อยเลยใช่ไหม
ปล่อยค่ะอันนี้ประมาณ700ค่ะ
เท่าไหร่คะครู 700
ค่ะ
ตัวนี้คือรวยล้นฟ้านะคะ
รวยล้นฟ้าค่ะ
ของไทยแท้
ใช่ค่ะ
กระดูกขาวนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้รวยไทยแท้ค่ะ
ค่ะรวยนี่เท่าไหร่คะครู
อันนี้ประมาณ700ค่ะ
700นะคะสวยมาก ตอนนี้ชื่ออะไรคะครู
อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้ โอ้ย 500 บาทนะคะสวยมาก
อันนี้500 ค่ะ ค่ะ กระถางใหญ่8 นิ้วนะคะ
8 นิ้วนะคะโอ้โหนี่ก็ลูกไม้เหรอ
ลูกไม้ค่ะ
โอ้ ยกมาแต่ละตัวจะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ ใครสายสะสมลูกไม้นะคะแคปค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคาประมาณ700-800ค่ะ
700-800นะคะ ครูโบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บ้านสวนธรรมชาติฟาร์มนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะวันนี้จะให้ครูนะคะพาชมบอนสีของที่สวนหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
มาเริ่มตรงนี้กันเลยนะคะ
อ๋อ อันนี้ก็คือ เสือพันธุ์นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหงส์เหมราชค่ะ
หงอะไรนะครู
หงส์เหมราชค่ะ อันนี้เป็นบอนเก่านะคะ
หงเหมราช บอนเก่า
ใช่ค่ะ
อ๋อครูเลี้ยงนอกตู้ได้สวยมากเลยเนอะ
ค่ะ
แต่ละตัว
อันนี้คือหงส์สุวรรณค่ะ
หงสุวรรณนะคะ
ค่ะ อันนี้คือมิ่งมหามงคลค่ะ
มิ่งมหามงคลนะคะโอ้โหสวยมาก
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ตั้งโชว์หรือว่าปล่อยคะ
อ๋อ ถ้าถูกใจก็ปล่อยค่ะ <laughs> มีทั้งปล่อยทั้งโชว์ค่ะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้คือฮองเฮานะคะ
ฮองเฮา
ผสมสหัสเดชะค่ะปลูกในกระถางเดียวกันค่ะ
โอ้โหเลี้ยงค่ะเลี้ยงแบบนี้ก็สวยนะคะ
ค่ะ
เป็นไม้นอกตู้ที่สวยมากจริงๆเลยนะคะแต่ละตัวนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือปีกกินนารีนะคะ
ปีกกินนารีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือบ่อเงินค่ะ
บ่อเงินโอ้โหทำไมของครูสวยจัง
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาจะกัดสีแบบนี้ด้วยเหรอเพิ่งเคยเห็น
ใช่ค่ะ ถ้าใบแก่มาแล้วจะเป็นประกายชมพูค่ะ
โอ้ปกติเราจะเห็นแต่ชมพูหน่อยๆนะคะแล้วก็ขาวเยอะนะคะ
ค่ะ
สวยเนาะ
ค่ะ
ใบใหญ่มากนะคะแล้วก็สีสวยด้วยนะคะบ่อเงิน
อันนี้ก็จะเป็นกวนอูนะคะ
กวนอู้นะคะ
ค่ะ อันนี้
สวยมาก
ลูกเยอะค่ะ <laughs> ลูกดก
โอ้
อันนี้คือฮองเฮาค่ะจะทำเป็นฟอร์มกอเพิ่งลงกระถางใหม่ค่ะ
ฮองเฮา ค่ะคือจับต้นเล็กมารวมกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากที่นี่จะเป็นฮองเฮาบอลแดงค่ะ
ค่ะ สวยมากเลยนะคะ
ชอบสีแดง
ดูสิฮองเฮา
อันนี้สหัสเดชะค่ะ
สหัสเดชะ
ค่ะ
ของครูก็จะบอนโบราณเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะส่วนมากมีแต่บอนบ้านบอนโบราณค่ะ
ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยด้านนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะค่ะ อันนี้ฮองเฮานะคะข้าง
ด้านบนนี้เป็นฮองเฮาหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปล่อยหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ยด้านนี้
ปล่อยค่ะ ปล่อย
เท่าไหร่คะครูกระถางละเท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้น200ค่ะ200 300ค่ะ
200 300เนอะ
ค่ะ
โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ด้านล่างล่ะคะครู
ก็จะมีกุสุมาด้วยค่ะ
กุสุมาแต่ละแม่ค่ะ
กุสุมาพระราม อันนี้เท้าพันตาค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นฮองเฮาหมดเลยค่ะ
ของเฮาจะเยอะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีปล่อยราคาเท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
อันนี้เริ่มต้น200ค่ะ
ด้านนี้ 200เนอะ
ค่ะ
สวยๆ ใครชอบสายแดงสีแดงนะคะ มาจับมาจองได้เลยนะคะ
ราคาไม่แรงค่ะราคากันเอง
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกมาในนามพญาเกษตรสงครามค่ะ
ได้มาในนามพระยาเกษตรสงคราม
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ
โอ้โห แข็งแรงมาก
ค่ะ
เลี้ยงนอกตู้นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้บอลนอกตู้ค่ะ
ค่ะพระยาเกษตรสงคราม
พญาเกษตรสงครามค่ะ
อันนี้ มีปล่อยบ้างไหมคะครูต้นนี้
อันนี้หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะคะ
ยังไม่แยกอีกค่ะอันนี้ลูกเยอะมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
รอแยกนะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็คือโซนสหัสเดชะค่ะ
สหัสเดชะนะคะ
ข้างล่างก็จะเป็นกุสุมากับฮองเฮาค่ะส่วนมากจะเป็นสีแดงส่วนนี้
ค่ะ สีขาวนี้คือสหัสเดชะ
อันนี้สหัสเดชะค่ะ
สวยมากนะคะ
มีสหัสเดชะกับกวนอิมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็น
ฮองเฮาค่ะ
ฮองเฮา
อันนี้เพิ่งแยกใหม่นะคะ
แล้วก็ตะละแม่นะคะ
แต่ละแม่กุสุมาค่ะ
ตรงนี้ปล่อยไหมคะครูเท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
ปล่อยค่ะปล่อย อันนี้ราคาเริ่มต้น300ค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่300บาทนะคะ
ค่ะ
โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย
นี่นะคะก็จะเป็นสหัสเดชะค่ะ
นะคะ สหัสเดชะนะคะ
อันนี้พวกกรุงเดนมาร์กค่ะ
ค่ะตระกูลเจ้ากรุงบอนบ้านๆนะคะ
บอนบ้าน ค่ะบอนบ้านแต่สวยค่ะ <laughs> กำลังกัดสีสวย
สวยมาก
ค่ะ
อ่ะให้ชมความสวยใกล้ๆนะคะ อันนี้ครูเลี้ยงนานหรือยังคะ ได้ฟอร์มแบบนี้
ประมาณ อ๋อ อันนี้เพิ่งแทงหลอดใหม่ค่ะ เพิ่งตั้งหลอดใหม่
อ๋อ สวยมากเลยเนาะ เลี้ยงนอกตู้นะคะสวยมาก
ค่ะ
ใครอยากได้แบบ ไปประดับบ้านนะคะ ก็สวยไม่แพ้แบบชนิดที่แบบ ราคาแรงๆนะคะ โซนนี้คือบอนบ้านๆที่ครูเลี้ยงนอกตู้นะคะก็จะมีเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะเลี้ยงนอกตู้ค่ะ ก็จะมีเป็น
ตระกูลเจ้ากรุงเนาะ
เจ้ากรุงเดนมาร์กไกเซอร์ แล้วก็อันนี้เรียกปาเตะค่ะ
ค่ะ
ใบใหญ่ๆอันนี้ก็จะเป็นวัวแดงค่ะ
ค่ะ เลี้ยงนอกตู้สวยมาก ค่ะ
อันนี้นกกระทาค่ะ
ค่ะ นกกระทา
อันนี้ก็จะเป็นต้นกระเบนนะคะ
ค่ะ
กระเบนค่ะ
วัวแดงนกกระทาเจ้ากุ้งนะคะ
เจ้ากรุงเดนมาร์ก เจ้ากรุงไกเซอร์
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้ไม้ป่าก้านดำค่ะ
ลูกไม้ป่าก้านดำทับทิม
อันนี้ทับทิมเม็ดแดงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไม้พื้นบ้านนะคะไก่ราชา
ค่ะ โซนนี้ ได้นาม มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
ใช่ค่ะ
เลี้ยงนานหรือยังคะเนี่ย
ประมาณ4 เดือนค่ะ
ฟอร์มใหญ่มากนะคะ
4 เดือน 5 เดือน อันนี้มหาเศรษฐี
ค่ะ
ค่ะ
ไม้ทั่วไปก็มีตระกูลเสน่ห์จันทร์ก็มีคู่ขายไหมคะเสน่ห์จันทร์หรือว่าเลี้ยงมาประดับบ้าน
ค่ะ เสน่ห์จันแดงค่ะ ขายค่ะ ประมาณต้นละ 300ค่ะประมาณ
เท่าไหร่คะ 300 เท่านั้น
ค่ะ
เสน่ห์จันทร์โกเมนเนาะ
ใช่ค่ะ
ฟอร์มโตๆนะคะ300 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ในตู้ส่วนมากจะเป็นลูกไม้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ
อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
สวยแท้
อันนี้ลูกไม้นะคะตู้นี้ส่วนมากจะเป็นลูกไม้ค่ะ
ค่ะยัง ค่ะ อย่างลูกไม้นี่ครูเก็บมาตั้งแม่หรือว่าปล่อยคะ
อ๋อ ปล่อยด้วยค่ะ ทั้งปล่อยทั้งตั้งแม่มีคนซื้อก็ปล่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ
โอ้โห สวยมากลูกไม้นะคะ
ค่ะอันนี้ลูกไม้ค่ะ
ฟอร์มโตๆนี่ก็ปล่อยใช่ไหมคะ
ปล่อยค่ะ
อย่างฟอร์มโตๆแบบนี้เท่าไหร่คะครู
น่าจะประมาณ1,000ค่ะ 1,000
1,000เนาะ
ลูกเยอะมาก
ลูกเยอะคุ้มมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างแบบไซส์นี่ล่ะคะ
ประมาณ400ค่ะ400ถึง 500นะคะ
400นะคะ 400 ถึง 500นะคะสวยมากๆเลย
ค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ
โอ้โห ลูกไม้เหรอเนี่ย
<laughs>
โอ้สวยมากนะคะน่าสะสมมากนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ปล่อยไหมคะเนี่ย
อันนี้ปล่อยค่ะ
เท่าไหร่คะ
ประมาณ800ค่ะ
ประมาณ800นะคะ
ค่ะ
ไซส์โตมากนะคะสวยมาก
ค่ะ
ลูกไม้ นี่ก็ลูกไม้เหรอ
ลูกไม้ค่ะ
โอ้ ยกมาแต่ละตัวจะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ ใครสายสะสมลูกไม้นะคะแคปค่ะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคาประมาณ700-800 ค่ะ
700 ถึง 800นะคะโอ้โหสวยมากนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ กำลังกัดสีเป็นแผง
นี่ก็ลูกไม้
สวยๆใช่ค่ะ
ตัวนี้ยิ่งสวยเลยนะคะ ไซส์นี้เท่าไหร่คะครู
ไซส์นี้ประมาณ800ค่ะ
ราคาก็เท่าๆกันกับต้นอื่นเนาะถ้าไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ
ใช่ค่ะฟอร์มใหญ่
สวยมาก
อันนี้ก็จะเป็นมิ่งมหามงคลไซส์ตั้งแม่นะคะ
ๆมิ่งมหามงคลอันนี้ครูปล่อยเลยใช่ไหม
ค่ะ ปล่อยค่ะอันนี้ประมาณ700ค่ะ
เท่าไหร่คะครู 700
ค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ 700-800
ราคาน่ารักมาก
ราคา ไซส์ตั้งแม่ค่ะ
ใช่ค่ะสวยมากๆนะคะ มิ่งมหามงคลนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ชื่อดีมากแล้วก็สวยมากๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ใครอยากได้แคปเลยนะคะตัวนี้คือรวยล้นฟ้านะคะ
รวยล้นฟ้าค่ะ
ของไทยแท้
ใช่ค่ะ
กระดูกขาวนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้บัว รวยไทยแท้ค่ะ
ค่ะรวยนี่เท่าไหร่คะครู
อันนี้ประมาณ700ค่ะ
700นะคะสวยมาก
ค่ะ อันนี้พระรามค่ะ
พระรามตัวนี้ครูปล่อยเท่าไหร่คะพระราม
ค่ะ อันนี้1,000ค่ะ
1,000นะคะ
มี3ต้นใน1กระถางนะคะ
ค่ะได้ไปคุ้มๆเลยแข็งแรงนะคะพระรามนะคะ
น้องแข็งแรงมากค่ะ อันนี้ในนามม่านชมพูนะคะ
ม่านชมพูนะคะตัวนี้ยิ่งสวยเลยตัวนี้ปล่อยเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะ อันนี้600ค่ะ
600เนาะ
ค่ะ
สวยมากม่านชมพูนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ สีแดงสวยเลย
ตัวนี้ลูกไม้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหดูสีเขาตัวนี้ครูปล่อยเท่าไหร่คะ
อันนี้ประมาณ700 ค่ะ
700 เนาะ
ค่ะ
สวยมากนะคะตัวนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้350ค่ะ
350นะคะตัวนี้ก็ลูกไม้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวไปจะสวยมากๆเลยนะคะตัวนี้400เนาะ
ใช่ค่ะ
400นะคะลูกไม้นะคะ สวยมาก
ค่ะ
ตัวนี้หนุมานเข้าเฝ้านะคะ
อันนี้ราคา600ค่ะ
600เนาะ
ค่ะ
สีสวยมากเลย
ค่ะ
หวานหวาน600นะคะหนุมานเข้าเฝ้า
ใช่ค่ะ อันนี้คือสีเบญจรงค์ค่ะ
สีเบญจรงค์
ใช่ค่ะ
สวยมากเท่าไหร่คะครู
อันนี้500ค่ะ
500นะคะสีเบญจรงค์แคปเลยใครอยากได้นะคะ
ค่ะ
สวยมากๆเลย ตอนนี้ชื่ออะไรคะครู
อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้ โอ้ย 500 บาทนะคะสวยมาก
อันนี้500 ค่ะ ค่ะ กระถางใหญ่8นิ้วนะคะ
8 นิ้วนะคะโอ้โห
อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะค่ะ
ลูกไม้นะคะ เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้500 ค่ะค่ะ
500 เนาะ งามอีหลีค่ะงามอีหลี ลูกไม้500ค่ะ
ค่ะ มัคควานกระถางละ600ค่ะ
มัคควาน600 บาทกัดสีสวยๆแล้วนะคะ
กัดสีแล้วนะคะ ค่ะน้องมีหลอดมาเลยค่ะ
ค่ะ600นะคะมัคควาน
อันนี้นะคะ400 ค่ะกัดสีสวยๆค่ะลูกไม้ค่ะ
400 อะไรคะครู ลูกไม้เช่นเดียวกันเนาะ ลูกไม้400นะคะ สวยมาก
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นของขวัญนะคะ
ของขวัญนะคะ
ค่ะกระถางนี้500ค่ะมี2 ต้นนะคะอวบๆเลยค่ะ
500 โอ้คุ้มเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ไป2ต้นเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้นะคะ โอ้โหต้นนี้ยิ่งสวยเลย
อันนี้400 ค่ะ 450ค่ะ
400 ค่ะ โห
อันนี้นะคะ ลูกไม้เหมือนกันค่ะ
เท่าไหร่คะครู
อันนี้400ค่ะค่ะ
400 สวยจัง
อวบๆสวยๆแปลกๆค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ
ลูกไม้อีกแล้วนะคะ
ลูกไม้ค่ะกัดสีสวยๆเปิดๆอันนี้450ค่ะค่ะ
450นะคะสวยมากนะคะอันนี้
ค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะไซส์นี้ประมาณ700ค่ะ
ลูกไม้ ลูกไม้ไซส์นี้700เนาะ
ค่ะ
สวยมากๆเลยนะคะอ่ะ
มีลูกแถมด้วยนะคะ
ให้ชมใกล้ๆนะ สวยมากๆเลย ใครชอบลูกไม้เนี่ย มาเหมาได้นะคะ
เยอะมากค่ะ <laughs> อันนี้นะคะ
มีแต่สวยๆค่ะ
ร่อนทองค่ะ
ร่อนทอง
ร่อนทอง อันนี้จะเป็นเหลือบๆมันๆ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฮองเฮาผสมกวนอิมนะคะ 2 in 1 ใน1กระถางค่ะ
ค่ะ เป็นบอนพื้นบ้านก็มีเนาะ อย่างร่อนทองนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้นะคะ
ลูกไม้
สีสวยมาก
ดูแข็งแรงเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ครูปล่อยไหมคะเนี่ย
ปล่อยเหมือนกันค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
ก้อนนี้น่าจะประมาณ 600-700อะค่ะ มันมีใช่ค่ะ
600-700
มันมีหลายต้นในหนึ่งกระถางใช่ค่ะ
เป็นกอใหญ่ๆเลยนะคะ
ส่วนมากแถวข้างบนก็จะเป็นฟอร์มกอค่ะ
ค่ะ
อันนี้ราสเบอร์รี่ค่ะ
ราสเบอร์รี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ปล่อยเท่าไหร่เอ่ย ราสเบอร์รี่
อันนี้ก็จะ600-700เหมือนกันค่ะประมาณ
ราคาเท่าๆกันนะคะประมาณนั้นนะคะ
เท่ากันนะคะ อันนี้โคสุภราชค่ะ
โคสุภราช โอ้
โคสุภราช
สวยเนอะ ราคาก็เท่ากับต้นอื่นเนาะ
ค่ะ อันนี้ประมาณ500
500นะคะ
อันนี้ ราตรีประดับดาวค่ะ อันนี้
ลาตีประดับดาว
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าบอลเก่าบอลหายากใช่ค่ะ
บอนเก่านะคะ
ราตรีประดับดาว
อันนี้ครูปล่อยเท่าไหร่เอ่ย ลาตี
อันนี้น่าจะพันค่ะ
1,000เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นฟอร์มกอค่ะค่ะ ค่ะ อันนี้ราตรีประดับดาว
ค่ะ
อันนี้ก็ร่อนทองเหมือนกันค่ะ
ร่อนทองนะคะ
ค่ะ
ร่อนทองเท่าไหร่คะ ร่อนทอง
อันนี้300ค่ะ
300 บาทนะคะ
ค่ะ
มาชมด้านนี้กันค่ะ ด้านนี้ก็ยังมีนะคะ ตัวนี้มีอะไรบ้าง ด้านนี้ก็ลูกไม้เนาะ
ค่ะ ไซส์นี้ก็จะประมาณ 450 ค่ะ
450 นะคะ
400 ถึง 450 นะคะ
ค่ะ ลูกไม้
อันนี้ก็ลูกไม้เหมือนกันค่ะ
ลูกไม้ค่ะ
ไซส์นี้ 250 ค่ะ
ค่ะ 250 นะคะ
อันนี้รวยล้นฟ้าค่ะ
รวยล้นฟ้า
อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ค่ะ
โอ้โห
ไซส์ใหญ่
สายเปรอะเนาะ
ฟอร์มสวยใช่ค่ะ
สวยจัง ไซส์ใหญ่นี้เท่าไหร่คะครู
อันนี้ 400 ค่ะ
400 เท่านั้น
ค่ะ
คุ้มเลยนะเนี่ย
<laughs> กำลังแตกลูกค่ะ
ค่ะ ได้ต้นใหญ่มากนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นรวยล้นฟ้าค่ะ
รวยล้นฟ้านะคะ
ไซส์นี้ประมาณ 400 ค่ะ
400 นะคะ
ค่ะ
รวยล้นฟ้า
อันนี้พายชมพูนะคะพายชมพูู
พลายชมพ
สวยๆหวานๆค่ะ
ค่ะ เท่าไหร่คะครู
อันนี้ 250 ค่ะ
จ้า 250
อันนี้บ่อเงินนะคะ
บ่อเงินนะคะ
บ่อเงินไซส์นี้ 400 ค่ะ
400 นะคะ บ่อเงินของครูก็จะติดชมพูออกมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะอย่าง
เริ่มกัดสีแล้วนะคะ
ใช่ ด้านนี้ก็ฮองเฮาเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือฮองเฮาค่ะ
ไม้แยกหน่อใช่ไหมคะครู
ใช่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นไม้แยกหน่อค่ะ
อย่างไซส์เท่านี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ประมาณ 200 ค่ะ 250 ประมาณนี้ค่ะ
200 เนาะ ค่ะ เริ่มต้นที่ 200 บาท
ใช่ค่ะ อันนี้มัคควาน
มัคควา
มัคควานไซส์นี้
น
300 ค่ะ
300 นะคะ
ใช่ค่ะ
กัดสีแล้วด้วย
ฟอร์มสวย
สวยค่ะ มัคควาน
อันนี้ก็มัคควานค่ะ
ค่ะ มัคควาน
ไซส์นี้ประมาณ 300 ค่ะ 300 รวมส่งนะคะ
ค่ะ รวมส่งแล้วด้วย
อันนี้ก็มัคควานนะคะ
ค่ะ
อันนี้ฮองเฮาค่ะ
ฮองเฮา
ไซส์นี้ประมาณ180ก็ได้ค่ะ
180
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีหลายฟอร์มหลายไซส์เลยนะคะ
ราคาแล้วแต่ไซส์นะคะ
ค่ะ
อันนี้มัสสุหลีค่ะ
มัตสุรี
มัสสุหลี
มัตสุรีนี้เท่าไหร่เอ่ย
ราคา 300ค่ะ
300 บาทนะคะมัตสุรี
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นมาในนามเท้าพันตาค่ะ
ค่ะ
อันนี้300ค่ะ
300นะคะก็คือได้มาในนามเท้าพันตานะคะ
ค่ะ เท้าพันตาใช่ค่ะ อันนี้ส่วนมากจะเป็นฮองเฮาหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือสีเบญจรงค์ค่ะ
สีเบญจรงค์เท่าไหร่คะครู
สีเบญจรงค์อันนี้400ค่ะ
400 บาทนะคะโอ้โหสีสวยมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้สตรอเบอรี่นะคะ
สตรอเบอรี่สตาร์
ไซส์นี้200ค่ะ
200
ค่ะ
สวยจัง
<laughs>
สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะเอาครูใช้ดินอะไรปลูกบอนสีคะทำไมบอนสีสวยสวย
ใช่ค่ะ อ๋อดินบ้านๆผสมขี้วัวค่ะเน้นขี้วัว
ขี้วัว
ขี้วัวผสมใบก้ามปูนะคะ
ขี้วัว ค่ะ
ค่ะ
ก็คือดินทั่วไปที่บ้านเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่
แล้วก็มีใบก้ามปูด้วย
ใบก้ามปูแล้วก็ขี้วัวค่ะ
ขี้วัวผสมแค่นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือหลังจากที่ ใส่แค่ตอนผสมแล้วก็ระหว่างนั้นปล่อยให้น้องโตไปแล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่มใช่ไหมคะ
จะมีการพรวนดินค่ะประมาณเดือนหนึ่งจะมีการพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัวอีก
พรวนดิน โอ้ ขี้วัวเพิ่มไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
มาก่อนไหมคะครูหรือว่า
ไม่ค่ะ ใช้เลยค่ะ
ใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ
บอนครูสวยมากๆนะคะแล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้แข็งแรงนะคะ
ค่ะ
สวยทุกต้นเลย ของครูก็มีส่งออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับ
ใช่ค่ะ
ท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ
อ๋อ ที่เฟซของกฤษณาจำปาอ่อนค่ะ เดี๋ยวฝากเฟซไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ติดตามได้ที่บ้านสวนธรรมชาติฟาร์มค่ะ
ค่ะ
เพจบ้านสวนธรรมชาติฟาร์มนะคะ
ค่ะ
เบอร์โทร 0972683433 ค่ะ
ค่ะหรือว่าท่านไหนสะดวก
มาชมที่สวนเลยนะคะ
ใช่ค่ะฝากพิกัดไว้อีกรอบหน่อยค่ะ
อ๋อพิกัดตำบลภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะมาชมมาซื้อที่ร้านที่บ้านได้นะคะจังหวัดใกล้เคียงสารคามขอนแก่น
ค่ะ ได้ค่ะ
หรือว่าไม่สะดวกสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ
ได้ค่ะสนใจต้นไหนทักแชทเลยนะคะ
ค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณครูโบมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ